ชชชชัวร์แน่หรือแชร์มั่ว
ห้า สี่ สาม มีการแชร์ภาพกันนะครับว่าเหมือนกับว่าองุ่นเนี่ยมีคราบขาวๆอยู่ ต้องขัดทิ้งให้หมดเลย เพราะว่าอาจจะเป็นสารเคมีที่อันตรายได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องชัวร์แน่หรือเรื่องแชร์มั่วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องแชร์มั่วนะครับ จริงๆแล้วองุ่นเนี่ยครับบางทีเราซื้อมาเนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าจะอุ่นแดงองุ่นเขียวเนี่ยอาจจะมีคราบขาวๆหรือบางคนเรียกว่าเป็นนวลของมันได้นะครับแล้วหลายคนกลัวมากเลยว่ามันอาจจะเป็นยาฆ่าแมลงตกค้าง เป็นสารเคมีตกค้าง ต้องหาทางกำจัดออก ก็มีการแชร์กันว่าต้องเอาแปรงสีฟันมาชุบยาสีฟันมาขัดขัดขัดให้มันสะอาดขึ้น แช่น้ำยาให้มันสะอาดขึ้นจนแบบผิวเกลี้ยงเลยแล้วค่อยกินได้แต่ความจริงแล้วเจ้าคราบที่เห็นเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติขององุ่นเองนะครับจะเห็นว่าผลไม้หลายชนิดไม่ใช่แค่องุ่นนะครับอย่างแอปเปิลหรือส้มก็จะคล้ายๆกันคือดูแล้วผิวมันจะมันๆดูเป็นเหมือนแว็กซ์คลุมอยู่พวกนี้เป็นสารโพลิเมอร์ธรรมชาติที่ช่วยให้ตัวของผลไม้เนี่ยครับลดการสูญเสียน้ำออกไปสังเกตว่าถ้าเกิดเราซื้อองุ่นมาตอนแรกมีคราบที่เป็นลักษณะนวลๆอยู่แต่ถ้าองุ่นเนี่ยมันทิ้งเอาไว้มันจะหายเองเนี่ยตัวของผลไม้นั้นหรือองุ่นนั้นก็จะเริ่มเหี่ยวเฉาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถบริโภคพวกองุ่นที่มีคราบขาวๆนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มั่นใจอยากจะให้มันสะอาดขึ้นนะครับก็เอาไปล้างน้ำเป็นน้ำที่ไหลผ่านเยอะๆหรือไม่งั้นเราก็อาจจะแช่พวกผงเบกกิ้งโซดานะครับเอามาละลายน้ำนะครับแล้วก็เอาองุ่นเราไปแช่นะครับแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าอีกทีอย่างนี้ก็สามารถบริโภคได้แถมด้วยว่าบรรดาที่เป็นแอปเปิลนะครับบางทีบางคนบอกว่ามันมีแว็กซ์ที่มันหนามากเลยจริงๆก็อาจจะเป็นแว็กซ์ที่เป็น food grade เข้ามาหุ้มหรือว่ามาเคลือบทีหลังก็ได้ก็ยังบริโภคได้เช่นเดียวกันครับโดยภาพรวมๆนะครับเรื่องที่บอกว่าองุ่นมีคราบขาวและบอกว่าเป็นสารพิษนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องมั่วครับ